สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบแบบสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ เราก็จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังอีกเช่นเคยนะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีนะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านค่ะ แล้วพับริบบิ้นนะคะ ลงมา สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะ เส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นไว้ด้านล่างค่ะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ เราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ แล้วก็ จะนำริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ นำริบบิ้นเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองนะคะ แบบนี้ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ แล้วดึงออกมานะคะ กว้างๆนะคะ แบบนี้เลย จับลักษณะนี้ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เพื่อนๆที่ ต้องการจะใส่เหรียญเลยก็ให้นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย พอเราได้แบบนี้ก็สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างเพื่อนๆก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ก็ดึงค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอสอดครบแล้วเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ อาจจะได้แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะนำริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างของเส้นสีบานเย็นนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนมุมด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงฐานตรงนี้นะคะ แบบนี้เราจะได้สองเส้นคู่นะคะ แบบนี้ สีขาวจะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็จะมาทำมุมนะคะ มุมด้านข้างนะคะ ตรงนี้เลย มุมด้านข้างของดอกนะคะ เราก็จะทำเส้นสีบานเย็นก่อนนะคะ เส้นสั้นนะคะ ด้านในนะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็โค้งริบบิ้นนะคะ ลงมานะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ช่องด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ดึงนะคะ ให้กระชับค่ะ แบบนี้ทำนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้ สอดนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดแล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอเราได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาทำมุมที่สองนะคะ ทำมุมนะคะ ตรงนี้ ทำมุมที่สองตรงนี้เลย ทำเหมือนกันนะคะ กับมุมแรกเลยนะคะ ทำเหมือนกันนะคะกับมุมนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้เลย ตรงช่องนี้นะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าดึงยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ ตรงมุมนี้นะคะ เราจะดึงหลวมไว้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำนะคะ เส้นที่สองนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้ ปลายริบบิ้นก็โผล่ตรงนี้ค่ะ ถ้าดึงยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงมุมนะคะ ให้เท่ากันนะคะ มุมตรงนี้นะคะ เส้นที่สาม พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้ เราจะไม่ดึงกระชับค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่ สี่นะคะ เส้นนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดูมุมนะคะ ดูมุมทั้งสี่มุมให้เท่าๆกันเลยนะคะ จัดให้เขาเท่าๆกันค่ะ อันไหนดึงแน่นไปแล้วก็ดันออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้มุมด้านข้างลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมุนเกสรด้านในกันเลยนะคะ ทำเกสรแล้วก็ทำกลีบนะคะ ตรงนี้ เราก็จะจับนะคะ ริบบิ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สองนะคะ ทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองนะคะ แบบนี้ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สามนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะพับสามคู่ด้านในนะคะ ลงมาค่ะ ส่วนคู่ด้านบนเราจะยังไม่ทำนะคะ ให้เพื่อนพับลงมาจับ ก่อนอื่นนะคะ ให้เพื่อนจับให้ถนัดมือก่อนนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมานะคะ เราจะไม่หมุนนะคะ พับลงมานะคะ พาดไว้ตรงนี้แล้วก็จับไว้ค่ะ เราจะไม่หมุนค่ะ พับลงมาลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะทำเส้นสั้นนะคะ ด้านบนค่ะ ตรงนี้ เส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะ ทำเส้นสั้นตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะทำเส้นสั้นตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ พับนะคะ ริบบิ้นลงมาลักษณะนี้เลย ดึงมาตรงๆนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วสอดช่องที่สองนะคะ หนึ่ง สอง นับนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง สอง นะคะ สอด ตรงนี้ค่ะ ช่องที่สองนะคะ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ คู่ต่อไปนะคะ คู่ที่สองปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ เส้นที่ยังไม่ทำเราก็จับไว้นะคะ ทำเส้นสีบานเย็นก่อนนะคะ แบบนี้ ดึงมาตรงๆ พับปลายริบบิ้นค่ะ สอดตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ช่องนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ คู่ที่สามปล่อยออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ แบบนี้ ทำเส้นสีบานเย็นนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงนะคะ เกสรตรงนี้ให้ตึงๆนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทีละเส้นนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ ทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะจับริบบิ้นรวบเข้าหากันค่ะ เส้นสีขาวนะคะ รวบเข้าหากันลักษณะนี้เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะรวบริบบิ้นนะคะ หมุนแค่ชนรอบนะคะ ตรงนี้ แค่ชนรอบตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นสั้นด้านบนตรงนี้ออกมานะคะ แบบนี้ เส้นที่ยังไม่ทำก็จับไว้นะคะ จับให้ถนัดค่ะ เราก็จะทำกลีบแรกกันเลยนะคะ พับริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ สอดมุมตรงนี้นะคะ สอดมุมนี้เลย ถ้าสอดยากเพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยนะคะ แล้วก็จะดึงนะคะ ลักษณะนี้ก่อนนะคะ เราจะไม่ดึงกระชับมากค่ะ เราจะดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็หมุนมานะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สองออกมานะคะ ตรงนี้ก็จับไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับเหมือนเดิมนะคะ ดึงมาตรงๆนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดถัดจากกลีบที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบที่หลังได้นะคะ เส้นที่สามปล่อยออกมานะคะ แบบนี้ เส้นนี้เราก็จับนะคะ ทำเส้นที่สามค่ะ พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เส้นที่สี่เส้นนี้นะคะ ก็พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงจัดกลีบเขาให้เท่ากันค่ะ กลีบตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ จะดึงแน่นหลวมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย แล้วก็จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ถ้าสอดยากก็ใช้แหนบนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นออกนะคะ เส้นสั้นนะคะ พอเราตัดออกแล้วนะคะ เราจะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นก็สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ สานลายขัดแบบนี้ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ ติดไม่ให้ริบบิ้นเลื่อนหลุด แล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบนะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ